สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iYom Biz Inspiration อีกครั้งนะครับ อี พี นี้นะครับ จะมาว่ากันด้วยอัปเดตนะครับ หุ้นในกลุ่ม SETHD ในเดือนกันยายน หกแปด นะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยให้ปันผลสูงสุดติดอันดับท็อป สิบ กันบ้าง แต่บอกก่อนว่าคลิปนี้จะมาแบบสั้นๆ กระชับกระชับนะครับ แต่ก็ยังมีเนื้อหาพอที่จะให้เพื่อนๆได้ไอเดีย เพื่อเป็นศึกษาต่อยอดการลงทุนกันได้นะครับ ไม่รอช้าไปเริ่มกันเลย เบื่อไหมครับกับการอ่านงบการเงินที่แสนซับซ้อนและก็น่าปวดหัว วันนี้ไอยมภูมิใจนำเสนอ EBOOK โฉมใหม่นะครับ อ่านงบง่ายๆสไตล์มือโปรจาก สี่ ค่าใช้จ่าย ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ คว้าโอกาสในการเสาะหาหุ้นคุณภาพเพื่อทำกำไรจากการลงทุนได้ โดยผมจะพาไปเจาะลึก สี่ ค่าใช้จ่ายสำคัญพร้อมกรณีศึกษาใหม่ล่าสุดจากหุ้นมหาชนที่คุ้นเคยอย่าง Home Pro นะครับที่เป็นงบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมาวิเคราะห์เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เคยเป็นเจ้าของ EBOOK เล่มนี้ในเวอร์ชันก่อนนะครับในชื่อเคล็ดลับอ่านงบกำไรขาดทุนจาก สี่ ค่าใช้จ่าย โดย EBOOK ใหม่นี้มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปกและได้อัปเดต Case Study เป็น Home Pro ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนเนื้อหาหลักๆในเล่มยังคงคุณภาพและครบถ้วนเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลไปนะครับโดยราคา EBOOK เล่มนี้ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่พิเศษสำหรับผู้ติดตาม Facebook และ YouTube ลดเหลือเพียง ห้าร้อยสี่สิบ บาท และถ้าเพื่อนๆสมัครสมาชิกช่อง iYom Biz Inspiration ในช่องทาง YouTube วันนี้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีกเหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นโดยสำหรับสมาชิกรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมในการดูคลิปสอนวิเคราะห์งบเบื้องต้นสอนการใช้อัตราส่วนทางการเงินต่างๆในการคัดกรองหุ้นได้ด้วยตัวเองส่วนใครที่เคยซื้อเวอร์ชันก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับสามารถอัปเดตเฉพาะ Case Study Home Pro ได้ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับมาอ่านงบง่ายๆสไตล์มือโปรจาก สี่ ค่าใช้จ่ายด้วย EBOOK เล่มนี้สนใจดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับ สิบ อันดับหุ้นกลุ่ม SETHD ที่จ่ายปันผลสูงสุดนะครับข้อมูลณวันที่ สิบสอง กันยายน หกแปด ที่ผ่านมานี้มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะครับนั่นก็คือ พี อาร์ เอ็ม นะครับซึ่งอัตราปันผลปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะย้อนให้ไปดู อ่ะ พี อาร์ เอ็ม นี่คือบริษัท Prima Marine นะครับก็คือทำธุรกิจเดินเรือ จะย้อนให้ไปดูผลการดำเนินงานย้อนหลังกันก่อนนะครับในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาสำหรับ พี อาร์ เอ็ม นะครับหรือบริษัท Prima Marine จำกัดมหาชนเนี่ยถ้ามาดูรายได้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการเติบโตขึ้นมาถึงเกือบ เก้าพัน ล้านบาทนะครับในปี หกเจ็ด มาดูกำไรสุทธิกันบ้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับในปี หกสี่ แล้วก็เติบโตขึ้นมาอยู่ที่ สองพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับในปี หกเจ็ด และเมื่อมาดูผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกนะครับ รายได้ครึ่งปีแรก หกแปด เนี่ยอยู่ที่ราว สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่า รายได้เนี่ยอยู่ใน ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด แล้วนะครับที่อยู่ที่ เก้าพัน ล้านบาท มาดูกำไรสุทธิกันบ้างนะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ คือซึ่งก็ทำได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งปี หกเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ที่อยู่ที่ราว สองพันสองร้อย ล้านบาท อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบริษัท พรีมามารีน เนี่ยเป็นทำธุรกิจเดินเรือ เพราะฉะนั้น จะเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มวัฏจักรนะครับ เพราะขึ้นอยู่กับค่าระวางเรือนะครับ ที่จะค่อนข้าง เปลี่ยนไปมาในตลาดโลก อันนี้ต้องคอยติดตามค่าระวางเรือด้วยนะครับ เพราะจะมีผลกับการดำเนินงาน ไปดูข้อมูลการจ่ายปันผลกันบ้างนะครับสำหรับ พรีมามารีน นี้ โดย พรีมามารีน นะครับ ในช่วงกลางปีเนี่ยยังไม่ไม่มีการจ่ายปันผลนะครับ เพราะว่าจะไปจ่ายในช่วงสักเดือนตุลาคมนะครับ ถ้าดูจากปีที่แล้วนะครับ มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนตุลาปี หกเจ็ด โดยการปันผลรอบแรกนะครับ ที่จ่ายไปในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ บาท เทียบกับรอบแรกปีที่แล้วเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก บาท โดยทั้งปี หกเจ็ด นะครับ ถ้าดูอย่างนี้จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ อันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับ พรีมามารีน จะมีการประกาศจ่ายปันผลมาเท่าไหร่บ้าง ต่อไปนะครับ กลับไปดูราคาตลาดของ พรีมามารีน กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร โดยราคาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง นะครับ อยู่ที่ หกจุดหกห้า บาท ปรับตัวลดลงจากต้นปีมา ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พี บี อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง เท่า พี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า ต่อไปอันดับที่ เก้า กันบ้างนะครับ ก็คือบริษัท แอล เอช หรือ Land and House นะครับ ที่ยิวปันผลล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ กลับไปดูผลการดำเนินงาน แอล เอช ย้อนหลังกันบ้างนะครับ โดย แอล เอช นะครับ หรือบริษัท Land and House จำกัดมหาชนเนี่ย มีรายได้ตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ แต่มีการปรับตัวลดลงนะครับ ตั้งแต่ปี หกสี่ มาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ ในปี หกเจ็ด แม้ในปี หกห้า นะครับ จะมีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ แต่ตั้งแต่ปี หกห้า เป็นต้นไปเนี่ย รายได้ก็ปรับตัวลดลงนะครับ จนมาปี หกเจ็ด มาดูกำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านบาทในปี หกสี่ นะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทในปี หกเจ็ด นะครับ โดยรายได้เนี่ยก็เหมือนกับ อ่ะ โดยกำไรสุทธินะครับ ก็ทรงเหมือนรายได้นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในปี หกห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย ล้านบาท แล้วก็ปรับตัวลดลงจาก อ่า ปี หกห้า มาเหลือปี หกหก อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ปี หกเจ็ด เหลืออยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกนะครับ ของ แอล เอช เนี่ยจะอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ารายได้เนี่ย ดูแล้วยังต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด นะครับ ที่อยู่ที่ราว สองหมื่นหกพัน ล้านบาท เช่นเดียวกับกำไรสุทธินะครับ ที่ครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งปี หกเจ็ด อย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งอาจสรุปได้ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มแนวโน้มลดลงนะครับในปี หกแปด นี้สำหรับ แอล เอช ต่อไปไปดูข้อมูลการจ่ายปันผลกันบ้างนะครับ สำหรับการจ่ายปันผลนะครับ แอล เอช ในรอบกลางปีไม่มีการจ่ายนะครับ มีการจ่าย ในช่วงพฤษภาไปนะครับ ศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาท แล้วถ้าดูในปี หกเจ็ด นะครับ แอล เอช มีการจ่ายไป อ่า จะมีการจ่ายครั้งที่สองช่วงปลายปีนะครับ ขึ้น เอ็กซ์ ดี มาที่ ยี่สิบแปด จึงคาดว่า ครั้งนี้นะครับ เอ็กซ์ ดี อีกรอบหนึ่งของ แอล เอช ก็น่าจะขึ้น เอ็กซ์ ดี กันช่วงปลายปี อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับ โดยรวมของการจ่ายปันผลปี หกเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า บาท แล้วก็มาดูข้อมูลราคาหุ้นล่าสุดนะครับของ แอล เอช ณ วันที่ สิบสอง กันยายนเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่จุดสองแปด บาท ปรับตัวลดลงมา สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต้นปีนะครับ พี บี อยู่ที่ เก้าจุดสี่ เท่า พี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เท่า ต่อไปมาถึงอันดับที่ แปด กันบ้างนะครับ ก็คือบริษัท Tisco นะครับ ยิวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปดูผลประกอบการย้อนหลังกันบ้างนะครับ โดย Tisco หรือบริษัท Tisco Financial Group จำกัดมหาชนนะครับ มีรายได้รวมปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน แปดร้อย ล้านบาทนะครับ ในปี หกเจ็ด ส่วนกำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ในปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ราว หกพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ โดยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ล้านบาทในปี หกเจ็ด นะครับ แต่ถ้าดูเทียบกัน จะเห็นได้ว่ากำไรก็มีการเพิ่มขึ้นมาปี หกห้า อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ปี หกหก เนี่ยมาอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย ล้าน แต่มาในปี หกเจ็ด เนี่ยกลับลดลงมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ล้านบาท แต่ดูแนวโน้มในภาพใหญ่ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น และเมื่อมาดูกำไร อ่ะ ผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกของ Tisco กันบ้างนะครับ โดย Tisco ครึ่งปีแรกเนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท อันนี้ก็ จะประมาณครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด แล้วนะครับ ที่อยู่ที่ราว สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เช่นเดียวกับ กำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ครึ่งปีแรกอยู่ที่ สองพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ยก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของปี หกเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ที่อยู่ที่ราว เจ็ดพัน ล้านบาท อันนี้ก็อาจจะสรุปได้ว่ากำไรของบริษัท Tisco เนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับ ต่อไปมาดูข้อมูลการจ่ายปันผลกันบ้างสำหรับ Tisco ซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นปันผลนะครับ โดย เพิ่ง การจ่ายปันผลกลางปีที่ผ่านมานะครับ Tisco จ่ายไปที่ สอง บาทนะครับ และจะจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ โดยรวมการจ่ายปันผล สอง ครั้งของปี หกแปด นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ เท่ากับปี หกเจ็ด นะครับ ที่รวมแล้วก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท และเมื่อดูราคาปิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาของ Tisco นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี หกเจ็ด พี บี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า เท่า พี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่า ต่อไปนะครับ ก็มาถึงอันดับที่ เจ็ด นะครับ กับ คิว เอช ที่มียิวปันผลล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปดูผลการดำเนินงานย้อนหลังของ คิว เอช นะครับ โดย คิว เอช หรือบริษัท Quality House จำกัดมหาชนเนี่ย มีรายได้รวมตั้งแต่ปี หกสี่ อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทในปี หกเจ็ด แต่ถ้าดูย้อนหลังไปตั้งแต่ปี หกห้า เนี่ย รายได้รวมมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะปี หกห้า เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ มาปี หกหก อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท แล้วก็ หกเจ็ด มาเหลืออยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ต่อไปมาดูกำไรสุทธิกันบ้างนะครับ อยู่ที่ ปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองพันสองร้อย ล้านบาทในปี หกเจ็ด โดยกำไรค่อนข้างจะเสถียรมากกว่านะครับ ถ้าดูเทียบกับรายได้เนี่ย เพราะว่ากำไรจากปี หกห้า เนี่ย เพิ่มขึ้นมาในปี หกหก นะครับ แต่ก็มีการลดลงมาในปี หกเจ็ด ที่ สองพันสองร้อย ล้านนะครับ แต่ก็ถือว่าทรงยังอยู่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ และเมื่อมาดูรายได้ครึ่งปีแรกกันบ้างนะครับ ของ Quality House เนี่ย โดยรายได้ครึ่งปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยยังต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด เลยนะครับ ที่อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เช่นเดียวกับกำไรสุทธินะครับ ที่ครึ่งปีอยู่ที่ เจ็ดพัน เอ่อ โทษทีนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งปี หกเจ็ด อย่างชัดเจนนะครับ ที่อยู่ที่ สองพันสองร้อย ล้านบาท อันนี้ก็สรุปได้ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับในปี หกแปด มาดู การจ่ายปันผลกันบ้างนะครับสำหรับ คิว เอช โดย คิว เอช นะครับ เพิ่งมีการจ่ายปันผลกลางปีมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทนะครับ โดยจ่ายไปวันที่ สิบห้า กันยา และถ้ารวม สอง ครั้งของปี หกเจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์ จุด อ่ะ โทษทีนะ ปี หกแปด จะอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ บาท จ่ายลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท และเมื่อดูราคาล่าสุดของ คิว เอช นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บาท ปรับตัวลดลงจากต้นปีมาแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี บี อยู่ที่ แปดจุดห้า เท่า พี บี พี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า ต่อไปมาถึงอันดับที่ หก กันบ้างนะครับ ก็คือบริษัท ไอ ที ซี ที่มี ยิว ล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปดูผลประกอบการ ไอ ที ซี ย้อนหลังนะครับ บริษัท ไอ ที ซี หรือบริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ผลิตอาหารสัตว์นะครับ โดยรายได้รวมปี หกสี่ เนี่ยจะอยู่ที่ราว เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วมีการเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด แล้วก็ในส่วนของกำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทในปี หกสี่ นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้านบาทในปี หกเจ็ด และเมื่อมาดูรายได้ครึ่งปีแรกกันบ้างนะครับ จะอยู่ที่ราว เก้าพัน ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็รายได้ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งปี หกเจ็ด นะครับ ที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท แต่ถ้ามาดูกำไรสุทธิกันบ้างนะครับ ครึ่งปีเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของทั้งปี หกเจ็ด เลยนะครับ ที่อยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้านบาท ก็อาจจะสรุปได้ว่าแม้รายได้จะดูทรงแล้วจะทรงตัวนะครับ เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด แต่กำไรสุทธิเนี่ยลดลง อันนี้น่าจะมาจากการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับ สำหรับธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง แต่ไงก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับ ในรอบครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะครับ ในส่วนของการจ่ายปันผลกันบ้างนะครับ สำหรับ ไอ ที ซี โดยมีการจ่ายปันผลกลางปีไปที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาที่ผ่านมานี้ และเมื่อดูการจ่ายปันผลทั้งปี หกแปด นะครับ ไอ ที ซี จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาทนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ โดยจ่ายเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ที่จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บาทแค่นั้นนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามห้า นี้บวกกับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ และเมื่อดูกับราคาล่าสุดของ ไอ ที ซี นะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท ปรับตัวลดลงจากต้นปีมาแล้วถึง สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ พี บี อยู่ที่ สิบสี่ เท่า พี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่า เอาละครับ ต่อไปเหลืออีก ห้า อันดับนะครับ สำหรับหุ้นในกลุ่ม SETHD ไปดูอันดับที่ ห้า กันเลย สำหรับอันดับที่ ห้า ก็คือบริษัท เอส ซี บี นะครับ ที่มียิวปันผลอยู่ที่ แปดจุดส สองเปอร์เซ็นต์ ไปดูผลการดำเนินงาน เอส ซี บี กันบ้างนะครับ โดย เอส ซี บี ผลการดำเนินงานมีย้อนหลังถึงปี หกห้า นะครับ ในเว็บไซต์เนื่องจาก อ่า เนื่องจากมีการปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับ ก็เลยมีงบเริ่มปี หกห้า เป็นต้นมา โดยรายได้รวมของ เอส ซี บี เนี่ยจะอยู่ที่ราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี หกห้า นะครับ แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด นะครับ มาดูกำไรสุทธิกันบ้างนะครับ ก็อยู่ที่ราว สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี หกห้า แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ราว สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด แล้วก็เมื่อดูครึ่งปีแรกนะครับ รายได้ของ เอส ซี บี เนี่ยจะอยู่ที่ราว หนึ่งแสนสอง อ่ะ สามพัน ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด ที่อยู่ที่ราว สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท ต่อไปนะครับมาดูกำไรสุทธิของ เอส ซี บี กันบ้างนะครับ จะอยู่ที่ราว สองหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เกินนะครับ น่าจะเกิน เกินครึ่งหนึ่งนะครับของกำไรของปี หกเจ็ด ทั้งปีนะครับ ที่อยู่ที่ราว สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ เอส ซี บี แนวโน้มปี หกแปด นี้น่าจะทำกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว มาดูข้อมูลการจ่ายปันผลกันบ้างนะครับสำหรับ เอส ซี บี โดยจ่ายปันผลกลางเพิ่งเพิ่งจ่ายปันผลกลางปีไปเมื่อวันที่ สิบเก้า นะครับ จ่ายอยู่ที่ สอง บาท แล้วก็ถ้ารวม สอง ครั้งของปี หกแปด นะจะอยู่ที่ สิบจุดสี่สี่ บาทนะครับ จ่ายเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ที่รวม สอง ครั้งอยู่ที่ เก้าจุดแปดสี่ บาท เจ็ดจุดแปดสี่ บวกกับ สอง บาท และมาดูกับราคาล่าสุดของ เอส ซี บี ที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจากต้นปีมา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี บี อยู่ที่ แปดจุดเก้า เท่า พี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่า มาถึงอันดับที่ สี่ นะครับ ก็คือ พี ที ที อี พี ที่มียิวปันผลอยู่ที่ แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มาดูผลประกอบการย้อนหลังของ พี ที ที อี พี กันบ้างนะครับ โดยรายได้รวมของ พี ที ที อี พี เนี่ยจะอยู่ที่ในปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ราว สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด นะครับ ส่วนในกำไรสุทธินะครับ ปี หกสี่ เนี่ยจะอยู่ที่ราว สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด ส่วนผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกนะครับ รายได้รวม ของ พี ที ที อี พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ตรงนี้ก็ซึ่งดูแล้วนะครับยังต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด นะครับที่อยู่ที่ราว สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท กำไรสุทธิครึ่งปีแรกอยู่ที่ราว สามหมื่น ล้านบาทนะครับก็ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของทั้งปี หกเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับที่อยู่ที่ราว เจ็ด หมื่นเก้าพัน ล้านบาท อันนี้ก็อาจจะสรุปได้ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มลดลงในปี หกแปด นะครับอันนี้ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าความผันผวนของราคาน้ำมันเนี่ยส่งผลกับธุรกิจ ของ พี ที ที อี พี มากเลยนะครับ โดยราคาน้ำมันดิบที่ลดลงนะครับมี อ่า มีผลทำให้ ทั้งรายได้แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวลดลงในรอบปีนี้สำหรับ พี ที ที อี พี มาดูการจ่ายปันผลกันบ้างนะครับ โดยในรอบกลางปีนี้ พี ที ที อี พี จ่ายที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับและถ้ารวมทั้งปี หกแปด เนี่ย พี ที ที อี พี จ่ายอยู่ที่ เก้าจุดสองสองห้า บาทซึ่งจ่ายลดลงเมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ที่รวมทั้งสองครั้งเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า บาท และดูราคาล่าสุดของ พี ที ที อี พี นะครับที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทเนี่ยปรับตัวลดลง จากต้นปีมา ห้าเปอร์เซ็นต์ พี บี อยู่ที่ หกจุดแปด เท่า พี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่า ต่อไปนะครับมาถึง สาม อันดับสุดท้ายนะครับมาเริ่มที่อันดับที่ สาม กับบริษัท อาร์ ซี แอล อัตราปันผลอยู่ที่ แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ย้อนไปดู ผลการดำเนินงานของ อาร์ ซี แอล ย้อนหลังนะครับ โดย อาร์ ซี แอล หรือบริษัท อาร์ ซี แอล จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นธุรกิจเดินเรือนะครับเผื่อใครยังไม่รู้โดยรายได้รวมของปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับแต่มาในปี หกเจ็ด เนี่ยลดลงอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทจะเห็นได้ว่ารายได้เนี่ยของ อาร์ ซี แอล เนี่ยค่อนข้างส่ายนะครับ โดยปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ปี หกห้า เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับแต่มาในปี หกหก เนี่ยลดลงเหลืออยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาทและมาในปี หกเจ็ด ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน อ่ะ สามหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ และเมื่อมาดูกำไรสุทธินะครับ จะค่อนข้างเหวี่ยงเลยนะครับมากกว่ารายได้ เพราะว่าดูกำไรสุทธิในปี หกสี่ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับมาในปี หกห้า เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่มาในปี หก ลดลงเหลืออยู่เพียง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับและ หกเจ็ด มาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย ล้านบาท อันนี้อย่างที่บอกนะครับ ว่าธุรกิจเดินเรือเนี่ยดัชนีค่าระวางเรือจะมีผลกับ ผลการดำเนินงานของบริษัทมาก แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้ที่เอาบริษัทเดินเรือหนึ่งบริษัทมาให้ดูนะครับ ก็คือ พี อาร์ เอ็ม เนี่ย ก็เป็นอยู่ในธุรกิจเดินเรือเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ารายได้และกำไรเนี่ยไม่ค่อยผันผวนเท่ากับ อาร์ ซี แอล เท่าไหร่ และเมื่อมาดูผลการดำเนินงาน ครึ่งปีแรกนะครับสำหรับ อาร์ ซี แอล เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาท ตรงนี้ก็น่าจะ ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของทั้งปี หกเจ็ด ที่อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท และเมื่อดูกำไรนะครับของ อาร์ ซี แอล เนี่ยอยู่ที่ สี่พัน ล้านบาท แต่กำไรเนี่ย ดูแล้วเนี่ยซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งปี หกเจ็ด นะครับที่อยู่ที่ เก้าพันสองร้อย ล้านบาท อันนี้ก็ต้องมาติดตามนะครับว่าในครึ่งปีหลังเนี่ย ดัชนีค่าระวางเรือจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะส่งผลกับผลการดำเนินงานของ อาร์ ซี แอล อย่างไรบ้าง ต่อไปมาดูข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับของ อาร์ ซี แอล โดยกลางปีนะครับที่เพิ่งจ่ายไปเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท รวม สอง ครั้งของปี หกแปด นะครับจ่ายอยู่ที่ สอง บาท ซึ่งถ้าเทียบกับปี หกเจ็ด เนี่ยจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับที่รวม สอง ครั้งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง บาท อ่ะ หนึ่งจุดห้า บาท อ๋อ ปี หกเจ็ด มีการจ่ายปันผล สาม ครั้งนะครับ โดยจ่ายที่พฤษภากันยาแล้วก็ธันวาคมอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท อันนี้ ก็ ต้องดูรอลุ้นนะครับว่าช่วงปลายปีเนี่ย อาร์ ซี แอล จะมีการปันผลใหม่อีกรอบไหมเหมือนกับปีที่แล้วนะครับที่มีการปันผล สาม ครั้ง แล้วเมื่อมาดูราคาปิดของ อาร์ ซี แอล นะครับเมื่อวันที่ สิบสอง ปิดที่ ยี่สิบเก้า บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต้นปีนะครับ พี บี อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เท่า พี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า ต่อไปอันดับที่สองนะครับก็คือบริษัท เอส พี เอ แอล ไอ ก็คือศุภาลัยนั่นเองนะครับที่มี ยิว อยู่ที่ แปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ไปดูผลการดำเนินงานของศุภาลัยกันบ้างนะครับ โดยผลการดำเนินงานบริษัทศุภาลัย รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาทในปี หกสี่ นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด แต่ถ้าเทียบกับปี หกห้า นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากปี หกสี่ มาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยนะครับแต่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี หกหก และลดมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด ออกก็จะทรงๆตัวหน่อยนะครับจาก หกหก มา หกเจ็ด มาดูกำไรสุทธินะครับ ในปี หกสี่ ศุภาลัยอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็ลดลงมาในปี หกเจ็ด เหลืออยู่ที่ หกพันสองร้อย ล้านบาท ส่วนผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกของศุภาลัยนะครับ รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งดูแล้วยังต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด เลยนะครับ ที่อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท เช่นเดียวกับกำไรสุทธินะครับ ที่ครึ่งปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งปี หกเจ็ด อย่างชัดเจนมากเลยนะครับ ที่เต็มปีเนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อย ล้านบาท อันนี้ก็อาจจะสรุปได้ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มลดลงในปี หกแปด นี้ มาดูข้อมูลการจ่ายปันผล โดยการจ่ายปันผลกลางปีที่ผ่านมาศุภาลัยจ่ายที่ ศูนย์จุดห้าห้า บาทนะครับ ถ้ารวมการจ่ายปันผล สอง ครั้งของปี หกแปด เนี่ย ศุภาลัยจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ บาท จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ที่มีการปันผล สอง ครั้งเช่นเดียวกันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า บาท และเมื่อดูราคาปิดของศุภาลัยเมื่อวันที่สิบ อ่า วันที่ สิบสอง นะครับ ปิดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาท ปรับตัวลดลงจากต้นปีมา สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ พี บี หกจุดสอง เท่า พี อี ศูนย์จุดหก เท่า และก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ ของหุ้นในกลุ่ม SETHD ที่จ่ายปันผลสูงสุดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นั่นก็คือบริษัทสิรินะครับ ที่มียิวปันผลล่าสุด เก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไปดูผลการดำเนินงานย้อนหลังกันบ้างนะครับ สำหรับแสนสิริจำกัดมหาชนนี้ โดยรายได้รวมเนี่ยของปี หกสี่ อยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มาอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาทในปี หกเจ็ด เช่นเดียวกับกำไรสุทธินะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก สองพัน ล้านบาทในปี หกสี่ มาปี หกเจ็ด เนี่ยมาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ล้านบาท แต่เมื่อมาดูผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกนะครับ รายได้รวมของสิริอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท เห็นว่าบริษัทเนี่ยทำรายได้รวม ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งปี หกเจ็ด ที่อยู่ที่ราว สี่หมื่น ล้านบาท เช่นเดียวกับกำไรสุทธินะครับ ที่ตัวเลขครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ สองพัน ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของกำไรทั้งปี หกเจ็ด ที่อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ล้านบาท อันนี้ก็อาจจะสรุปได้ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มแนวโน้มลดลงนะครับในไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวอยู่ ต่อไปนะครับมาดูข้อมูลการจ่ายปันผลของสิรินะครับ โดยปันผลกลางปีที่เพิ่งจ่ายไปจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาท และถ้ารวม สอง ครั้งของปี หกแปด จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท จ่ายลดลงเมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ที่มีการปันผล สอง ครั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาท และเมื่อดูราคาล่าสุดของสิรินะครับ ที่ปิดที่ หนึ่งจุดสี่เก้า บาท ปรับตัวลดลงจากต้นปีมาแล้ว สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ พี บี ห้าจุดเจ็ด เท่า พี อี ศูนย์จุดห้า เท่า และนี่ก็คือ สิบ หุ้นปันผลสูงสุดในกลุ่ม SETHD นะครับ ประจำเดือนกันยายน หกแปด จะเห็นได้ว่ามีทั้งกลุ่มหุ้นอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มเดินเรือ กลุ่มธนาคาร และก็กลุ่มพลังงานปะปนกันไปนะครับ ซึ่งมีปัจจัยที่ควรพิจารณาอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ สำหรับข้อแรกก็คือหุ้นที่มียิวสูงบางตัวนะครับ มาจากราคาหุ้นตกแรงต้องระวัง และก็ต้องคอยติดตามผลการดำเนินงานกันด้วยนะครับ ข้อสอง หุ้นวัฏจักรนะครับ เช่นหุ้นพลังงานแล้วก็หุ้นเดินเรือเนี่ยอาจปันผลไม่สม่ำเสมอ อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามรอบผลการดำเนินงาน อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ สาม อย่าลืมใครสนใจตัวไหนไปตามดูผลการดำเนินงานล่าสุด ซึ่งมีหลายตัวที่ผมได้วิเคราะห์งบการเงินไว้ให้แล้วนะครับ ตามไปฟังกันได้ใน อี พี ก่อนหน้า สี่ รายชื่อหุ้นเหล่านี้นะครับ ขอให้ใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะไปศึกษาต่อไม่ใช่ไปซื้อตามเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหุ้นปันผลที่ผมนำมาฝากกันในรอบนี้ โดยการปรับการนำเสนอให้สั้นๆ กระชับกระชับมากขึ้น ชอบไม่ชอบอย่างไร คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ และคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าบริษัทไหนน่าลงทุนกว่าบริษัทไหน หรือผลตอบแทนการลงทุนจะไม่เปลี่ยนไป เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจควรต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนเสมอ สุดท้ายนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ช่อง iYom Biz Inspiration ไว้ เพื่อไม่พลาดข้อมูลและโอกาสในการลงทุนดีๆ แบบนี้อีกในครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีสติและประสบความสำเร็จในการสร้างความมั่งคั่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ